เรานึ่งปลาทูมาได้ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ เราจะคั่วน้ำจนแห้งนะคะ ให้ พริกมันนิ่มนะคะ วันนี้เราใช้เครื่องเยอะเพราะเราใช้ปลาทูสามตัวนะคะ ใช้วัตถุดิบเยอะนะคะ ก็จะ คั่วจนแห้งเลยนะคะ คั่ว จนหอมมากนะคะตอนนี้ โขกโขกให้แหลกเลยนะคะ โขกโขกจนแหลกอีกนิดนึง ก็ แกะเนื้อปลาได้สามตัวนะคะ เราใช้ปลาทูสดนะคะเพื่อความปลอดภัย นะ จะทำเป็นแบบแห้ง ทำเป็นแบบน้ำก็ได้ แต่แบบแห้งแบบอยากกินแบบฉบับแบบเซเว่นนะ มันอร่อยดี วันนี้เราใช้น้ำปลาคีโตสองช้อนโต๊ะเลยนะ เพราะเราใช้ปลาทูสดสามตัวนะ นี่วันนี้เราใส่มะนาวสองลูกเลยนะ เพราะเราใช้ปลาทูเยอะ อร่อยมากนะคะ รสชาตินี้ ใส่มะนาวสองลูก อร่อยมากเลย คล้ายๆแบบเซเว่นแต่เราก็ไม่อยากทำเผ็ดมาก เพราะ ถ้าทำเผ็ดมันก็ความดันก็จะขึ้นอ่ะ กินบางทีของเซเว่นบางทีหัวใจรัวๆเลย ทำเผ็ดไม่มากนะคะ นี่โรคประจำตัวก็ควรที่จะทำกลางๆเอาไว้ ก็เสร็จแล้วนะคะ ปลาทูสด